สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel daddy cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งกันนะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายๆแล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับใครจะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยหรือว่าจะทานกับบะหมี่ทำเป็นบะหมี่ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งก็อร่อยนะครับเมนูนี้รสชาติจะออกหวานๆเค็มๆนะครับความหวานได้จากน้ำผึ้งแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับตัวน้ำผึ้งเนี่ยมันจะช่วยเคลือบตัวซี่โครงนะครับทำให้มันมีความฉ่ำวาวแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวซี่โครงนะครับเราจะอบจนเปื่อยนุ่มนะครับแล้วก็มีความหอมจากรากผักชีกระเทียมพริกไทยดำด้วยนะครับทำให้เมนูนี้อร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกจะเป็นซี่โครงหมูนะครับเราใช้ประมาณหนึ่งกิโลครับ ต่อไปเป็นรากผักชีสามรากกระเทียมกลีบใหญ่ประมาณหกกลีบพริกไทยดำประมาณหนึ่งช้อนชาครับ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา สุดท้ายเป็นน้ำผึ้งสองช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทยกันนะครับเรานำพริกไทยดำลงไปโขลกก่อนนะครับโขลกจนพริกไทยดำละเอียดนะครับจากนั้นเราก็ใส่รากผักชีแล้วก็กระเทียมลงไปโขลกครับ โขลกส่วนผสมทุกอย่างให้ละเอียดนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปหมักหมูกันนะครับรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับจะทำให้ซี่โครงของเราเนี่ยมันมีความหอมนะครับยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งหอมนะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับ นี่นะครับขั้นตอนต่อไปเรานำไปหมักกับหมูนะครับ เราใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปครับจากนั้นก็ใส่ผงปรุงรส ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ น้ำตาลปี๊บกับน้ำผึ้งเรายังไม่ใส่นะครับเพราะว่าน้ำตาลปี๊บกับน้ำผึ้งเนี่ยมันมีความหวานเดี๋ยวมันจะไปรัดหมูแล้วจะทำให้หมูเนี่ยเปื่อยช้านะครับเราจะใส่เป็นอย่างสุดท้ายเลยนะครับ เราจะหมักหมูไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าถ้าใครไม่มีเวลานะครับเราใช้วิธีการขยำแบบ daddy ก็ได้นะครับขยำไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีนะครับ มันจะช่วยให้ส่วนผสมเนี่ยแทรกซึมเข้าไปในเนื้อได้ดีขึ้นนะครับจากนั้นเราตั้งกระทะนะครับเราก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับพอน้ำมันร้อนแล้วเรานำหมูลงไปผัดให้หอมเลยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับให้หมูเนี่ยมันมีรอยเกรียมๆสักหน่อยนึงนะครับมันจะทำให้หมูเนี่ยมันหอมขึ้นด้วยนะครับ จากนั้นเราก็นำน้ำเปล่าไปกลั้วๆในอ่างที่เราหมักหมูไว้เมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ มันจะได้เอาเอาน้ำซอสออกมาให้หมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาเทใส่หมูกะว่าให้มันพอท่วมหมูพอดีนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาอบทิ้งไว้เรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณนึงนะครับ อบไปเรื่อยๆจนหมูเนี่ยเริ่มเปื่อยนะครับ ระหว่างที่เราอบไว้นะครับ เพื่อนๆต้องคอยมาเปิดฝาแล้วก็คนหมูด้วยนะครับ สังเกตว่าน้ำเนี่ยมันจะงวดลงนะครับ แล้วก็ตัวซี่โครงนะครับ กระดูกมันจะโผล่ออกมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองใช้ส้อมจิ้มดูนะครับ ถ้ามันทะลุโดยง่ายก็แสดงว่ามันเริ่มเปื่อยแล้วนะครับ พอเริ่มเปื่อยแล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำผึ้งลงไปอีกประมาณสองช้อนโต๊ะครับ เคี่ยวต่อไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ ให้น้ำมันข้นแล้วก็สีออกน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เราก็ชิมรสชาตินะครับ ถ้าถูกใจแล้วเราก็ปิดไฟเตรียมตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งนะครับ เป็นเมนูที่ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ซี่โครงหมูเปื่อยๆนะครับ มีรสชาติหวานๆเค็มๆ แล้วก็มีความหอมของรากผักชีกระเทียมพริกไทยดำด้วยนะครับ ทานเป็นกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ดีนะครับ ตัวน้ำผึ้งเนี่ยมันจะช่วยเคลือบทำให้หมูของเราเนี่ยมันมีความมันวาวนะครับ ดูน่าทานขึ้นด้วยนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ